ชายคนนั้นถูกโยนเข้าเตาเผาอย่างชัดเจน แต่วินาทีต่อมาเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด ปรากฏว่ามิกกี้เป็นคนที่ใช้แล้วทิ้ง ทุกครั้งที่เขาตายเขาจะถูกพิมพ์ออกมาใหม่ จากนั้นความทรงจำก่อนหน้านี้ของเขาจะถูกคัดลอกกลับเข้าไปในสมองของเขาผ่านอิฐ ชีวิตของเขาถูกมากไร้ค่าจนมีค่าต่ำกว่าแมว หรือสุนัขเลี้ยง ไร้ค่าจนคนอื่นไม่รู้สึกผิดเลยเมื่อใช้ชีวิตของเขาเพื่อการทดลอง คนอื่นหลอกให้เขาออกไปนอกห้องโดยสารเพื่อซ่อมแซมวงจร ที่จริงแล้วพวกเขาต้องการให้เขาใช้ชีวิตของเขาเพื่อทดสอบอันตรายที่รังสีคอสมิกนำมาสู่ร่างกายมนุษย์ พวกเขายังขอให้มิกกี้ถอดถุงมือข้างหนึ่งออกเพื่อสังเกตว่ามือที่สัมผัสอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มิกกี้ทำตามที่บอกอย่างเชื่อฟังแต่จู่ๆเขาก็ถูกอุกกาบาตพุ่งชน และมือของเขาก็หักที่ข้อมือ ไม่นานเขาก็เสียชีวิตนอกยานอวกาศด้วยอาการเลือดออกมาก มิกกี้คนใหม่ถูกพิมพ์ออกมาจากเครื่องพิมพ์ อย่างไรก็ตามไม่ถึง10 วินาที หลังจากที่มิกกี้คนใหม่ เกิดเขาก็ถูกฉีดยาทดลองอีกครั้ง แม้ว่ามิกกี้จะฟื้นคืนชีพได้แต่การตายของเขาแต่ละครั้งนั้นเจ็บปวดมาก วันหนึ่งเขาออกไปปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งแต่จู่ๆน้ำแข็งใต้เท้าของเขาก็พังทลายลง และโชคร้ายที่เขาตกลงไปในถ้ำ เมื่อเห็นเช่นนี้เพื่อนร่วมทีมของเขาจึงหยิบอาวุธของมิกกี้ขึ้นมาแล้วพูดว่าเจอกันพรุ่งนี้ พวกคุณรู้จักพวกเขาไหม ขอให้มีวันที่ดี เจอกันพรุ่งนี้ ในเวลานี้ลูกบอลหนอนรูปร่างประหลาดจำนวนมากปรากฏขึ้น ภายในตัวมิกกี้สิ้นหวังคิดว่าเขาจะถูกกิน อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆ กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิด ลูกบอลหนอนไม่ได้กินเขา แทนที่พวกมันจะผลักเขาออกจากถ้ำและปล่อยเขาให้เป็นอิสระ มิกกี้รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและวิ่งกลับฐาน เขาเหนื่อยมากจนต้องนอนลงบนเตียง ผลก็คือเขาได้เห็นตัวตนอีกเวอร์ชั่นของตัวเอง ปรากฏว่าทีมคิดว่ามิกกี้ตายไปแล้ว จึงได้พิมพ์มิกกี้ 18 ฉบับใหม่ เพื่อไม่ให้ความลับถูกเปิดเผยทั้งคู่จึงตัดสินใจฆ่ากันเองจึงเริ่มต่อสู้กัน